บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฉันจะไม่ทำเช่นนี้กับพี่สาวของฉันอย่างแน่นอน เฉิงซูขยับตัวออกไปเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงมือของเขา เขาหันไปด้านข้างและไอเบาๆจากนั้นยิ้มอ่อนๆให้เขา ปรากฏว่าเขาคือบุคคลสำคัญในวงการบันเทิง ฉันดีใจที่ได้พบคุณ ซือจือเฉินสับสนเล็กน้อยเขายืนอยู่ที่นั่นและลูบหลังศีรษะด้วยมือเดียว เขาไม่รู้ว่าทำไมแต่เมื่อเฉิงซูพูดประโยคนี้ เขามักจะรู้สึกเสมอว่าเขาไม่ต่างจากการพูดว่า คุณเป็นนักแสดง ฟังดูแปลกๆนิดหน่อยซือจือเฉินรู้สึกสับสน บางทีมันอาจเป็นภาพลวงตาของเขา รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของซือจือเฉินอีกครั้งถ้าเขาเป็นสุนัขจริงๆเขาจะกระดิกหางเพื่อแสดงความกระตือรือร้น ฉันเคยได้ยินมาว่าคุณเล่นเปียโนสด มันดีมาก มันสวยงามมาก ฉันก็เป็นแฟนของคุณครึ่งหนึ่ง คนส่วนใหญ่จะมีความสุขมากเมื่อได้ยินคนอื่นยกย่องตนเองในลักษณะนี้ อย่างไรก็ตามเฉิงซูไม่สนใจมากนัก เขายืนอยู่ที่นั่นและมองดูเขาเบาๆรู้สึกเหมือน โอ้จริงเหรอ ไม่ว่าซือจือเฉินจะโง่แค่ไหน คุณยังคงรู้สึกถึงความเฉยเมยของเขาได้ บรรยากาศค่อนข้างจะแข็งทื่ออยู่พักหนึ่ง ซือจือเฉินไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้และเขาก็ไม่ได้โกรธหรืออะไรเลย อย่างไรก็ตามถ้าเฉิงซูแสดงสีหน้าแบบนี้โดยไม่มีเหตุผล และปล่อยเขาไว้ตามลำพังทุกคนคงไม่มีความสุข ดังนั้นเขาขมวดคิ้วและมองไปที่เจียงชาชาแทนที่จะพูดอะไรกับเฉิงซู เมื่อเขาต้องการเอื้อมมือไปคว้าข้อมือของเจียงชาชาอีกครั้ง มือของเขาก็ถูกยกขึ้นในอากาศ เขาได้ยินเฉิงซูเหลือบมองมือของเขาจากด้านข้างและพูดด้วยน้ำเสียงสงบ พี่ชายคุณเป็นคนจุดดอกไม้ไฟให้พี่สาวของฉันหรือเปล่า ฉันจำได้ว่าคุณไม่สามารถจุดพลุดอกไม้ไฟในบริเวณนี้ได้ใช่ไหม หลังจากที่เฉิงจูพูดจบเขาก็ไอ แต่ใจของเขากลับมืดมนรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่น่ารักของเขา แน่นอนถ้าพี่สาวของฉันชอบมันก็ไม่มีปัญหา เจียงชาชามองกลับไปที่เฉิงซูด้วยความตกใจ เขากลายเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในช่วงเวลาหนึ่งบรรยากาศก็เย็นลงทันทีและกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดที่ตรงไปตรงมาและหงุดหงิดถัดไปของซือจือเฉิน ผลักดันบรรยากาศอันละเอียดอ่อนนี้ขึ้นไปด้านบน ให้ตายเถอะทำไมคุณถึงทำเป็นตัวประหลาดแบบนี้ รอยแตกก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเฉิงซูซึ่งเดิมยิ้มเหมือนเด็กผู้หญิงผิวขาว เจียงชาชากุมหัวของเธอด้วยความสิ้นหวัง ใครก็ได้ช่วยพาเธอออกไปที สนามแม่เหล็กที่เกิดจากคนทั้งสามรวมกันนั้นเปราะบางมาก ซือจือเฉินเป็นเด็กชายที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง เด็กหญิงตัวเล็กๆหลายคนเห็นว่าเขายังเด็กและเป็นน้องชายจึงอยากแกล้งเขา แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำให้ตัวเองร้องไห้ด้วยความโกรธ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นิดหน่อยที่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาแบบนี้ต้องมาเจอกับเฉิงซู ใบหน้าของเฉิงซูเปลี่ยนสีหน้าในเวลานี้ ใบหน้าของเขามืดลงทันทีและใบหน้าของเขาน่าเกลียดมาก เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้พูดซือจือเฉินก็ยักไหล่และคุยกับเจียงชาชาต่อไป เฉิงซูพูดอีกครั้งจากนั้นขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเอามือปิดริมฝีปาก จริงเหรอที่กลิ่นดอกไม้ไฟไม่ทำให้พี่สาวของฉันหายใจไม่ออก เมื่อซือจือเฉินกำลังจะจับมือของเจียงชาชาแล้วจากไปอีกครั้ง เขายิ้มอีกครั้งและพูดว่า พี่สาวไม่ชอบให้คนอื่นจับมือเธออย่างหยาบคาย คุณรู้เรื่องนี้ไหมเพื่อนร่วมชั้นซือ ถ้าฉันเป็นเพื่อนร่วมชั้นซือ ฉันจะไม่ปฏิบัติต่อพี่สาวของฉันแบบนี้อย่างแน่นอน ทุกคนคงจะเขินอายเมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ และเจียงชาชาก็อยากจะหนีไปตอนนี้ เฉิงซูทำมันโดยตั้งใจเขาจงใจมุ่งเป้าไปที่ซือจือเฉิน เขาทำให้มันชัดเจนมากจนแม้แต่คนโง่ก็ยังมองเห็นมัน สิ่งที่น่าหอบหายใจยิ่งกว่านั้นคือร่างเล็กๆของเธอถูกประกบอยู่ระหว่างคนทั้งสอง ดังนั้นเมื่อทั้งสองเผชิญหน้ากัน เธอเป็นคนแรกที่ได้กลิ่นดินปืนและควันดินปืน ความรู้สึกหายใจไม่ออกนี้ราวกับว่าพวกเขากำลังจะต่อสู้กัน และเธอก็ปรากฏตัวขึ้นที่เกิดเหตุ ซือจือเฉินไม่รู้ว่าการซ่อนมีดไว้เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นเป็นอย่างไร เขาโกรธมากและพูดตรงๆว่า คุณอยากทำอะไรล่ะ ถ้ามีอะไรจะพูดก็พูด เขาหงุดหงิดมากจนเกาผมของเขา เขาพูดโดยไม่มีไหวพริบและไม่ได้มองหน้าเฉิงซูเลย เป็นคนธรรมดาจริงๆทำไมเขาถึงพูดผิดปกติขนาดนี้ ฉากน่าอายระดับนรกนี่มันอะไรกัน เธอมีนิสัยขี้อายแทนคนอื่นซึ่งไม่ดีเลย เพราะเธอจะรับมันเข้าไปและกังวลมากกว่าคนอื่น ฉากเริ่มเย็นชาอีกครั้ง และใบหน้าของเฉิงซูก็ดูน่าเกลียดกว่าอย่างเห็นได้ชัด เจียงชาชารู้สึกว่าแม้แต่ใจกันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับเขาที่จะโยนและคลายความเครียด เฉิงซูยืนอยู่ที่นั่นด้วยใบหน้าที่เหม็นอับ และทันใดนั้นก็กลายเป็นภูเขาน้ำแข็งที่สวยงาม หลังจากที่ซือจือเฉินพูดถึงเขาเสร็จแล้ว เขาก็รู้สึกสดชื่นและหายใจได้สะดวกขึ้นมาก เขาหันกลับไปมองที่เจียงชาชา แล้วทำไมคุณถึงเชิญทั้งฉันแต่ไม่เชิญฉัน คุณกำลังพยายามแยกฉันออกจากกัน เจียงชาชาเงียบไป วงจรสมองของผู้ชายคนนี้ค่อนข้างแปลกใหม่เช่นกัน แตกต่างจากคนอื่นๆในงานเลี้ยง ดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำกระทันหัน เขาสวมเสื้อยืดหลวมๆบนร่างกายส่วนบนและกางเกงยีนสีดำบนร่างกายส่วนล่าง เขาอยู่เฉยๆติดตามอารมณ์ของเขาและไม่โกหกผู้อื่น ดวงตาของเขายังคงจ้องมองเธออย่างตั้งใจ ซือจือเฉินไม่คาดคิดมาก่อนว่า เขาจะได้พบกับผู้หญิงที่ทำร้ายพี่ชายของเขาเร็วขนาดนี้ หลังจากฟังคำพูดที่จริงใจของอยู่ตง พฤติกรรมที่ไม่ดีของเจียงชาชาก็ยังคงชัดเจนอยู่ในใจของเขา วันแรกที่เขาพบกับเจียงชาชา หลังจากที่เขากลับมาเขาก็ส่งข้อความถึงอยู่ตงซึ่งอยู่ในเมืองอื่น เขาส่งรูปถ่ายมา นั่นคือภาพด้านหลังของเจียงชาชาที่เขาแอบถ่ายไว้และมันก็พร่ามัวมาก แต่ลักษณะส่วนตัวโดยทั่วไปของรองประธานนั้นชัดเจนเกินไป ด้วยผมที่สวยงามและรูปร่างเหมือนดาราสาว คุณสามารถบอกได้เลยว่าเป็นเธอทันที เขาบอกอยู่ตรงว่าในที่สุดเขาก็เห็นคนชั่วที่เขาพูดถึงแล้ว และเขาบอกว่าเขาจะช่วยเขาจัดการกับเธอ ให้ผู้หญิงเนรคุณคนนี้รู้คุณค่าของการแกล้งพี่ชายของเขา อยู่ตรงไม่ได้กลับมา และในตอนท้ายซือจือเฉินก็ส่งข้อความถึงเขา ให้ตายเถอะผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกับที่คุณพูดเลย เธอหน้าตาดีมาก ไม่กี่วินาทีหลังจากที่เขาส่งไปเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาไม่สามารถบอกได้ว่ามีอะไรผิดปกติ ด้วยการขยับนิ้วเขาก็ลบประโยคที่เขาเพิ่งส่งไปอย่างรวดเร็ว เขาถอนข้อความ เนื่องจากเขาเป็นน้องชายของหยูตงและเจียงชาชาคนเจ้าเล่ห์และหลอกลวง ด้วยความรู้สึกของน้องชายเขาจึงมุ่งเป้าไปที่เธอเป็นครั้งคราวในชั้นเรียน แต่ในท้ายที่สุดด้วยเหตุผลบางอย่าง ความถี่ของการกลั่นแกล้งเธอก็สูงขึ้นเล็กน้อย บางทีเขาอาจจะเกลียดเธอ เมื่อเห็นเธอนั่งอ่านหนังสืออย่างเชื่อฟังและเงียบๆ เขาก็รู้สึกไม่สบายใจเป็นพิเศษ เขามักจะอยากส่งเสียงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเธอ หรือแม้แต่ทำให้เธออ่านหนังสือไม่ได้และเกรดของเธอตก นอกเหนือจากนี้เขาคิดว่าเขาและเจียงชาชาแยกจากกันไม่ได้ อย่างไรก็ตามวันนั้นเจียงชาชาโชว์รูปชุดว่ายน้ำให้เขาดู ตอนนั้นดวงอาทิตย์ยังร้อนมาก และเขารู้สึกว่าศีรษะของเขากำลังไหม้ ราวกับว่าศีรษะของเขาเต็มไปด้วยส่วนผสมทำให้ทุกคนสับสน ที่น่าขยะแขยงกว่านั้นคือผู้หญิงบ้าคนนี้วิ่งหนีซ่อนตัวและไม่ตอบสนองต่อการกระทำ หลังจากกลับบ้าน เขาไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับเพื่อนของเขาอย่างไร เขาต้องการหาคนคุยด้วยแต่เขาพูดไม่ได้ เขาไม่สามารถบอกอยู่ตรงได้ว่าผู้หญิงที่คุณชอบเอารูปชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ให้เขาดู เขาจึงเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจจนแทบจะระเบิด มากเสียจนเมื่อเขาเผชิญหน้ากับอยู่ตง เขามักจะรู้สึกผิดจนไม่อาจบรรยายออกมาได้ ไม่มีอะไรผิดปกติกับเขา ไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรผิดแต่เขามีความผิดมาก แต่เป็นเรื่องจริงที่ความถี่ในการพูดคุยกับอยู่ตงเริ่มน้อยลงเรื่อยๆในทุกวันนี้และเขาจะพูดเพียงคำเดียวทุกๆ สองสาม วัน อยู่ตงไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกติ เขากินดื่มและเดินทางไปทุกที่ แต่เขากลับเข้ามาถามเขาว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ที่ทำให้เขารู้สึกแย่หรือไม่ เห็นพี่ชายปลอบใจเขาแบบนี้ ซือจือเฉินที่รู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้วรู้สึกผิดมากยิ่งขึ้น ให้ตายเถอะยิ่งคิดก็ยิ่งหงุดหงิดใจ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆเขามองไปที่เจียงชาชาอีกครั้ง เพราะทัศนคติแบบเหมารวมของเจียงชาชา และบทเรียนที่ได้รับจากเพื่อนของเขาที่ถูกหลอกมาก่อน สิ่งนี้ทำให้เขามีความคิดที่ไร้สาระและกล้าหาญ ให้ตายเถอะเจียงชาชาไอ้สารเลวคนนี้จะไม่สนใจเขาแล้ว เธออยากตกปลาใช่ไหม จบบทนี้ บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ฉันไม่ได้พบครูมานานแล้ว ซือจือเฉินคิดเรื่องนี้ถ้าเจียงชาชาอยากให้เขาเป็นปลาในบ่อของเธอจริงๆเขาจะปฏิเสธได้อย่างไร เขาจะต้องเข้มแข็งเมื่อเขาปฏิเสธเพราะเขาเป็นคนที่มีเกียรติ ตอนที่ซือจือเฉินกำลังจะนึกถึงฉากไฮไลท์ของการปฏิเสธจากเธอ และชักชวนให้เธอหันหลังกลับ เจียงชาชาพูด เพื่อนร่วมชั้นซือจริงๆแล้วฉันแพ้เกม นี่คือความจริงคุณจะเชื่อไหม เจียงชาชายังแสดงประวัติการแชทให้เขาดูในการแชทกลุ่มด้วย เธอยื่นโทรศัพท์ให้เขา ดูนี่สิ ฉันผ่านความเสี่ยงครั้งใหญ่มาแล้ว เจียงชาชายืดคอของเธออย่างไร้ยางอาย เธอไม่ต้องการปิดบังสิ่งที่น่าอับอายในตอนนั้นอีกแล้ว แต่ตอนนี้เธอต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นแบบต่อหน้า เป็นเรื่องยากสำหรับซือจือเฉินที่เขาจะเชื่อหรือไม่ ดวงตาของเขามืดมนมาก และประกายไฟในตัวพวกเขาดูเหมือนจะตกลงไปในน้ำเย็นและดับลงอย่างรวดเร็ว เขาจ้องไปที่ประวัติการสนทนาด้วยสายตาหนักหน่วงและกำมือของเขาแน่น เจียงชาชามองเขาอย่างสงสัย เธอลดเสียงลงเพราะกลัวว่าคนอื่นจะได้ยินการสนทนาระหว่างพวกเขา และแม้ว่าคนอื่นจะได้ยินพวกเขาก็ไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขากำลังพูด เธอถามว่า เพื่อนร่วมชั้นซือคุณเป็นอะไรไป บางคนมีพลังและมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอจนสามารถหัวเราะออกมาดังๆราวกับว่าอวสานของโลกกำลังจะมาถึง คุณคุ้นเคยกับรอยยิ้มที่ไร้กังวลของเขาทุกวัน แต่จู่ๆเขาก็เงียบไปคุณจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม เขาไม่ใช่คนที่มีบุคลิกแบบนี้ เธอจึงอดไม่ได้ที่จะคิดแบบนั้นเขาไม่มีความสุขเหรอ สายตาของเขาและสายตาจากหน้าจอโทรศัพท์และมองไปทางเธอ ตั้งแต่ตอนที่เขาวางสายและวิ่งเข้ามาจากข้างนอกก็ไม่มีดอกไม้ไฟอยู่ข้างนอกแล้ว แต่เนื่องจากหน้าต่างเปิดอยู่จึงยังคงมีกลิ่นดอกไม้ไฟจางๆในอากาศ อารมณ์ของเขาในตอนนี้คือความสงบที่ไม่สอดคล้องกับเขา ดวงตาของเขาเป็นเหมือนสีของทะเลในเวลากลางคืน เช่นเดียวกับดอกไม้ไฟที่สวยงามและตกตะลึง แสงสีชมพูและสีม่วงที่ส่องประกายในทะเลก็หายไปและทะเลก็กลับคืนสู่สีเดิม เขาไม่รู้ว่าจะซ่อนอย่างไรอารมณ์ของเขาถูกเขียนไว้บนใบหน้าของเขา เสียงหัวเราะก็คือเสียงหัวเราะและความทุกข์ก็คือความทุกข์ ในขณะนี้ดูเหมือนเขาจะไม่พอใจเล็กน้อย คิ้วของเขาขมวดเข้าหากันและเขาไม่พูดในขณะที่จ้องมองเธอ เมื่อเธอคิดว่าเขาจะพูดต่อไป ในท้ายที่สุดเขาก็วางโทรศัพท์กลับเข้าไปในมือของเธอแล้วอยากจะออกไป เนื่องจากความหงุดหงิดของเขา ขอบและมุมของร่างกายจึงดูชัดเจนยิ่งขึ้น และคิ้วของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธ เมื่อเห็นเขาแบบนี้ไม่มีใครอยากยั่วยุเขาเขาก้าวไปข้างหน้า เฉิงซูซึ่งยืนเงียบๆมาเป็นเวลานาน เขาพูดด้วยรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากของเขาว่า พี่ชายคุณจะไม่อยู่กับพี่สาวอีกสักพักเหรอ ซือจือเฉินที่ก้าวไปข้างหน้าก็หยุดทันที เขาหันศีรษะด้วยมือของเขาและมองเขาอย่างเซ็งๆราวกับจะพูดว่า ฉันจะรอครั้งหน้า หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็จากไป ซือจือเฉินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เห็นได้ชัดว่าคำตอบนี้ควรเป็นสิ่งที่เขาอยากได้ยินมากที่สุด อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขขนาดนั้น ตรงกันข้ามมันตกต่ำไปหน่อย ให้ตายเถอะเขากำลังทำอะไรอยู่ เขาควรจะมีความสุขมากจนจุดประทัด แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่รู้สึกผิดอีกต่อไปเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับอยู่ตรง เปี้ยนจี้เฉินผู้ซึ่งเฝ้าดูจากระยะไกลตรงมุมห้อง เขาขมวดคิ้วเมื่อเห็นซือจือเฉินเดินมาอย่างตื่นเต้นแล้วจากไปด้วยความโกรธ เขาเห็นเจียงชาชาอยู่ไม่ไกล เธอก้มลงหยิบรองเท้าที่เขาเพิ่งสั่งให้ไปส่งมา เขาเห็นเธอใช้มือลูบมันและมองดูมันอย่างระมัดระวัง หลังจากดูอยู่นานเขาก็ถอนตาออกแล้วพูดกับคนที่ตามมาว่า ไปกันเถอะ ซือจือเฉินโกรธอย่างอธิบายไม่ได้และจากไป เจียงชาชาสับสน เธอเห็นเฉิงซูต่อหน้าเธอด้วยสายตาเย็นชา ใบหน้าของเจ้าชายเฉิงก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจเช่นกัน เมื่อเห็นว่าซือจือเฉินไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงจากไปทันที เขาไม่ได้ถามหาสร้อยคอที่เขาให้เธออีกต่อไป พระใหญ่ทั้งสองก็เสด็จจากไปอย่างลึกลับและจากไปอย่างอธิบายไม่ได้ เอาหน้าเธอไปยุ่งกับพวกเขาที่ไหน แต่เจียงชาชารู้สิ่งหนึ่งนั่นคือเธอทำให้พวกเขาทั้งสองโกรธเคือง มันอธิบายไม่ได้จริงๆหากคุณเห็นพวกเขาในอนาคตโปรดเลี่ยงทางอ้อม เจียงชาชาสังเกตรอบๆงานเลี้ยงอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเปียนจี้เฉินจะจากไปแล้วเช่นกัน และเหวินฮวยจื่อเธอก็ไม่เห็นเงาของเขาเช่นกัน งานเลี้ยงยังไม่ถึงครึ่งเวลา และนี่ถือเป็นการดูหมิ่นเธอมากเกินไปในฐานะรองประธานที่น่าเกลียดชัง แต่ก็ยังดีที่พวกเขาจากกันหมดเธอจึงไม่รู้สึกอึดอัดเนื่องจากปัญหามากมาย หลังจากที่ตัวเอกชายผู้มีชื่อเสียงทั้งสี่คนนี้จากไปแล้ว งานเลี้ยงก็ดำเนินไปตามปกติ หากไม่มีพวกเขามันก็จะจัดขึ้นได้อย่างราบรื่นมากขึ้น อย่างน้อยความประทับใจแรกของคนอื่นที่มีต่อเธอในฐานะรองประธาน ก็จะไม่แสดงความเกลียดชังอีกต่อไป แม้ระยะหนึ่งสถานการณ์ของเธอก็ยังแย่มาก แต่อย่างน้อยความพยายามของเธอก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ใช่ไหม อนาคตจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน ค่ำคืนอันแสนวิเศษด้วยดอกไม้ไฟจบลงอย่างรวดเร็ว หลังจากพักผ่อนมาหลายวัน เจียงชาชาก็จำได้ว่าเธอเป็นพนักงานพาร์ทไทม์รายใหญ่ ซึ่งหมายความว่าชีวิตในช่วงวันหยุดฤดูร้อนในอนาคตของเธอ จะต้องทำงานนอกเวลาเกือบทุกวันเพื่อชำระหนี้ก้อนโตจำนวน หนึ่งพัน ล้าน เมื่อดูตารางงานเต็มๆของเธอ เจียงชาชาก็รู้สึกว่าเธอปวดหัวทันทีที่ลุกขึ้นและเธอก็ปวดจนหัวแตกกระจาย เธอจะไม่ปวดหัวได้อย่างไรหลังจากเห็นการจัดเตรียมงานมากมาย เธอต้องผลัดเวรตัวเองเพื่อทำงานพาร์ทไทม์ให้พระเอกแต่ละคนทุกวัน เจียงชาชาแค่คิดก็อยากจะร้องไห้แล้ว ยิ่งกว่านั้นพระเอกชายคนสุดท้ายก็ออนไลน์อย่างเป็นทางการแล้ว เธอจึงมีงานพาร์ทไทม์เพิ่มอีกงานหนึ่ง และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือการขอให้เธอเป็นคู่เดทออนไลน์ของซือจือเฉิน ระบบไม่ได้ล้อเล่นกับเธอจริงๆเหรอ ซือจือเฉินเป็นชายแท้ชอบหาคู่เดทออนไลน์ใช่ไหม ไม่ถ้าเป็นกลุ่มแฟนตัวยงของเขาพวกเขาก็เต็มใจที่จะทำอย่างแน่นอน เธอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ภารกิจพาร์ทไทม์คู่มือหาคู่ออนไลน์จะถูกปลดล็อก เธอไม่รู้ว่าระบบตายไปแล้วหรือเปล่า เธอหวังว่ามันจะไม่ปรากฏ เธอกลัวจริงๆว่าเมื่อมันปรากฏขึ้นมันจะส่งภารกิจที่หายใจไม่ออกให้เธออีก แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง เจียงชาชาเปิดตู้เย็นและดื่มนมที่เหลือจากเมื่อคืนต่อไป เธอไม่รู้ว่าผลสุดท้ายจะออกเมื่อใด ไม่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจียงชาชาดูใบงานที่เขียนด้วยลายมือของเธออีกครั้ง ตามตารางพาร์ทไทม์วันนี้เธอจะเป็นติวเตอร์ให้เหวินฮวยจือ ยังมีเวลาเหลือเฟือ เจียงชาชารับประทานอาหารเช้าง่ายๆแต่งหน้าและสวมเสื้อผ้า จากนั้นขึ้นรถบัสไปที่บ้านของตระกูลเหวิน ทางเป็นหลุมเป็นบ่อมากซึ่งทำให้เธอรู้สึกไม่สบายเล็กน้อย เจียงชาชารู้สึกเหมือนกำลังจะอาเจียนออกมาเป็นอาหารเช้า เธอติดอยู่ในนาทีสุดท้าย และบังเอิญเข้าไปในทางเข้าหลักของบ้านของตระกูลเหวินเกือบจะสาย นางเหวินไม่ได้พูดอะไร และเจียงชาชาก็รู้สึกได้ชัดเจนว่านางเหวินกระตือรือร้นเกี่ยวกับเธอมากขึ้น เธอพอใจกับเธอมากและให้เธอขึ้นเงินเดือนซึ่งทำให้เธอปลื้มใจ นางเหวินรีบขอให้สาวใช้นำขนมมาให้ชั้นบนทั้งหมด ขนมที่เธอเตรียมไว้ทั้งหมดเป็นของว่างคุณภาพสูง ความกระตือรือร้นของนางเหวินทำให้เธอรู้สึกเขินอายมาก ดังนั้นเธอจึงอยากจะหนีออกจากที่เกิดเหตุเธอจึงยิ้มและพูดว่า ท่านผู้หญิงถ้าอย่างนั้นฉันควรจะไปสอนเสี่ยวหวยได้แล้ว เสี่ยวหวยเขากำลังอาบน้ำอยู่ นางเหวินนั่งบนโซฟาและจิบชาดำอย่างสบายใจ เจียงชาชาตกตะลึง อาบน้ำเหรอ เขามีนิสัยชอบอาบน้ำตอนเช้าหรือเปล่า นางเหวินวางถ้วยชา ไม่เป็นไรอาจารย์คุณขึ้นไปกินขนมชั้นบนแล้วพักผ่อนก่อนเถอะ คุณเดินทางมาคงจะเหนื่อยแล้ว เจียงชาชาจับมือของเธอไว้หน้าอกพร้อมกระเป๋าในมือ เธอเพียงต้องการค้นหาการศึกษานี้จนติดเป็นนิสัย เป็นผลให้สาวใช้คนหนึ่งเดินมาหาเธอที่ทางเดินพร้อมจานผลไม้ในมือ เมื่อเห็นเธอและหยุดเธอไว้ คุณครูสุยนายน้อยบอกว่าวันนี้เขาจะเรียนในห้องนี้ เขาบอกว่าถ้าคุณมาถึงคุณควรตรงไปที่ห้องนอนเพื่อไปหาเขา เจียงชาชาตกตะลึง บางทีสาวใช้อาจรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เธอจึงพาเธอไปที่ห้องนอนของเหวินฮวยจือโดยตรง เจียงชาชาเดินตามไปข้างหลังจับมือของเธอรู้สึกผสมปนเปในใจ ทำไมเหวินฮวยจือถึงขอให้เธอไปที่ห้องนอนของเขา เธอยังไม่เคยเข้าไปในห้องนอนของเขาเลย การคิดถึงห้องนอนก็พาความทรงจำแย่ๆกลับมา เธอไม่ลืมการเดินทางไปโรงแรมครั้งสุดท้ายของเธอ คุณครูสุยคุณแค่เปิดประตูแล้วเข้าไปข้างใน เจียงชาชาเปิดประตูและเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง ห้องนั่งเล่นของเหวินฮวยจือนั้นเหมือนกับที่เธอเคยเห็นในละครโทรทัศน์เกี่ยวกับครอบครัวที่ร่ำรวย แต่สไตล์ของเหวินฮวยจือนั้นเย็นกว่าห้องนั่งเล่น ทั้งห้องดูน่าขนลุกโดยไม่มีกลิ่นของโลกเลย ใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าหัวใจของเหวินฮวยจือนั้นมืดมนเพียงใด อากาศยังอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมไม่รู้ว่าเป็นน้ำหอมหรือธูปหอม เนื่องจากความทรงจำของโรงแรมก่อนหน้านี้ เจียงชาชาจึงไม่กล้ามองไปทางไหนเธอวางกระเป๋าลง จากนั้นเธอก็ยืดหลังและดมกลิ่นในห้องของเขา เธอนั่งตัวแข็งทื่อบนโซฟาและรอ เธอยังคงได้ยินเขาอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ เธอกลัวจริงๆว่าเขาจะเดินออกไปโดยสวมเสื้อคลุมอาบน้ำ แต่เหวินฮวยจือยังคงเคารพเธอมาก เขาออกมาหลังจากเช็ดผมและเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดอยู่บ้านเท่านั้น หลังจากล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า เขาก็ดูสะอาดตาและสดชื่นมาก หลังจากเช็ดหมอกออกจากแว่นตาแล้ว เขาก็สวมแว่นตากลับเข้าที่ดั้งจมูก แสงแดดยามเช้าส่องมาที่เขาและเขาก็หรี่ตาและยิ้ม ครู เมื่อเทียบกับเหวินฮวยจือคนเก่าตอนที่เขาเป็นประธานนักเรียน เมื่อเขาอยู่บ้านโดยสวมชุดอยู่บ้านเขาดูอ่อนเยาว์มากขึ้น ทันใดนั้นผู้คนก็รู้ทันทีว่าเขายังเป็นเด็กเช่นกัน ความรู้สึกถึงความแตกต่างที่ค้นพบโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ผู้คนตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เจียงชาชาสาบานว่าหัวใจของเธอเคลื่อนไหวเพียงวินาทีเดียวแค่วินาทีเดียวจริงๆ เธอไม่ได้ถามเหวินฮวยจือว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนสถานที่เรียน บางทีเขาอาจมีความคิดของตัวเอง นอกจากนี้เขายังเป็นนายจ้างที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมาก ถ้าเธอถามเขาว่าเขาจะทำอย่างไร ถ้าเขาคิดว่าเธอรบกวนคำพูดของเธอและหักเงินเดือนเธอออก อย่างไรก็ตามในฐานะครูยังมีบางสิ่งที่คุณต้องพูด เธอจึงวางมือบนเข่าและถามด้วยรอยยิ้ม เสี่ยวหวยเพิ่งไปพักร้อนมาใช่ไหม ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาในช่วงวันหยุดฤดูร้อนคุณเป็นอย่างไรบ้าง เหวินฮวยจือสวมรองเท้าแตะผู้ชายแล้วนั่งตรงหน้าเธอ เขาก้มหน้าลงและหยิบกาน้ำชาขึ้นมาอย่างเงียบๆ เพื่อเติมชาให้เธอเขาดูประพฤติตัวดีมาก ผู้ชายที่ประพฤติตัวดีเขาตอบอย่างอ่อนโยน ไม่มีอะไร เธอไม่รู้ว่าทำไมอาจเป็นเพราะเธอเกลียดเขา ดังนั้นเจียงชาชาจึงรู้สึกว่าไม่ว่าเขาพูดอะไร เธอก็จะต้องรู้สึกผิดในใจเช่นเดียวกับคำพูดของเขา เธอคิดว่าเขาเสแสร้งมาก เธอกลอกตาของเธออย่างเงียบๆในใจ การสอบเป็นไงบ้างครับครู เจียงชาชาตกตะลึง อีกอย่างเหตุผลที่เธอลาพักร้อนและไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์ ดูเหมือนว่าเธอจะสอบที่มหาวิทยาลัยและมีหลักสูตรวิชาชีพอีกมากมายให้เรียน เธอก็เลยไม่มีเวลามากพอที่จะสอนเขา ดวงตาของเหวินฮวยจือขยับและเขาก็มองดูด้วยดวงตาสีพีช เมื่อสายตาที่น่ารักเหล่านี้มองดูผู้คน พวกเขามักจะรู้สึกว่าทุกคำพูดที่เขาพูดมีความจริงใจและตั้งใจเป็นพิเศษ มีคนจำนวนมากที่ถูกหลอก ริมฝีปากบางของเขาขยับเล็กน้อย ฉันไม่ได้เจอครูมานานแล้ว นานเท่าไหร่กันนะ เจียงชาชาไม่มีแนวคิดเรื่องเวลาเช่นนี้ เพราะตอนที่เธออยู่ในโรงเรียนและในสหภาพนักเรียน เธอต้องเผชิญกับใบหน้าของเขาทุกวันจนแทบจะอาเจียน เธอคิดเกี่ยวกับมันอย่างรอบคอบ หลังจากที่เธอขอลาเราไม่ได้เจอกันนาน อย่างมากที่สุดเธอไม่ได้เจอเขามาสองสัปดาห์แล้ว สองสัปดาห์ใช่ไหม น้ำเสียงของเขาแสดงความรักใคร่ราวกับไม่ได้เจอกันมาหนึ่งหรือสองปี เธอรู้สึกจริงๆว่าเหวินฮวยจือมีศักยภาพที่จะเป็นคนหลอกลวงได้ ตัวอย่างเช่นแม้ว่าจะมีประเด็นเพียงสองหรือสามประเด็น แต่เขาก็สามารถพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นได้ โชคดีที่ตอนนี้เจียงชาชาตื่นขึ้นในโลกแล้ว ไม่เช่นนั้นเธอจะถูกจิ้งจอกเฒ่าหลอกอีกครั้ง และคิดผิดว่าเขาคิดถึงเธอมากแค่ไหน หลังจากคุยกันอีกสองสามคำ เจียงชาชาก็ไม่อยากคุยกับเขาจริงๆ ดังนั้นเธอจึงจะเริ่มสอนเร็วๆนี้ เธอค้นดูในกระเป๋าของเธอ แล้วจู่ๆก็เงยหน้าขึ้น ยังไงก็ตามฉันมีต้นฉบับอยู่และฉันต้องยืมคอมพิวเตอร์ของคุณเพื่อเปิดมัน เหวินฮวยจือยิ้มแล้วพูดว่า เอาล่ะคุณสามารถใช้มันได้ หลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็ดูโทรศัพท์มือถือของเขาและทำธุระของตัวเองต่อไป ในห้องนั่งเล่นของเขามีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอยู่ข้างหน้าต่าง มีเครื่องเสียงสเตอริโออยู่ข้างๆและมีหูฟังราคาแพงอยู่บนโต๊ะ ตั้งแต่ตอนที่เจียงชาชาเข้ามา เธอพบว่าคอมพิวเตอร์ของเขาเปิดอยู่แต่อยู่ในโหมด sleep และหน้าจอก็มืด ดังนั้นเธอจึงจำเป็นต้องขอรหัสผ่านคอมพิวเตอร์จากเขา หลังจากได้รับอนุญาตแล้ว เจียงชาชาก็เดินไปนั่งบนนั้นขณะที่เธอกำลังจะคลิกเมาส์ ผลก็คือทันทีที่นิ้วของเธอแตะเมาส์ เหวินฮวยจือก็รีบวิ่งเข้ามาณจุดหนึ่ง ทันทีที่มืออันอบอุ่นของเขามาบังมือของเธอ นิ้วของเขาก็หายไปภายในหนึ่งหรือสองวินาที เขารีบคว้าเมาส์เพราะเขาเร็วนิดหน่อยแว่นตาที่จมูกของเขาจึงเคลื่อนไปจากตำแหน่งเดิมเล็กน้อย เขาหอบเล็กน้อยแล้วพูดเบาๆ ครูครับเดี๋ยวก่อน เจียงชาชามีเครื่องหมายคำถามใหญ่อยู่บนหัวของเธอ เธอแค่อยากจะสัมผัสคอมพิวเตอร์ของเขาไม่ใช่เหรอ เมื่อเห็นว่าปฏิกิริยาของเขาตื่นเต้นแค่ไหน คุณสามารถบอกได้ทันทีว่ามีความลับที่ซ่อนอยู่ในคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีใครรู้ วงจรสมองของเจียงชาชาค่อนข้างแปลกใหม่ นอกจากนี้เธอไม่ได้เพิกเฉยต่อความรู้บางอย่าง หลังจากท่องอินเทอร์เน็ตมาหลายปี เธอก็เชี่ยวชาญความรู้ทางทฤษฎีมาบ้าง มันยากไหม ขนตาของเจียงชาชาสั่นอย่างรุนแรง มันยากไหม เป็นไปได้ไหมว่าทันทีที่เหวินฮวยจือเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของเขา มันก็มีเว็บไซต์โมเสกที่เขาไม่ทันได้ปิด นั่นคือสาเหตุที่เธอมองมันไม่ได้เหรอ บางทีการเดาของเธออาจจะถูกต้อง ขอแสดงความยินดีกับการปลดล็อกภารกิจการเป็นติวเตอร์ จบบทนี้